สวัสดีครับ มาพบกับช่องหมูอูนะครับผม เป็นช่องเกมอินดี้นะครับผม เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้วแต่อารมณ์นะฮะ วันนี้พบกับเสนอเกม Anno 1800 นะครับผม เป็นเกมเกี่ยวกับสร้างเมืองนะครับ สร้างอาณานิคมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งต้องสร้างทรัพยากรกันนะครับ เรามาเริ่มอะไรดีกว่า นะครับ sandbox นะครับ แล้วก็นี่ โอเค นี่ครับ นายพลนะครับผม นี่เราก็มาเลือกสีก่อน นี่ฮะ หัวกะโหลกมาเลยฮะ เถื่อนดิบๆอย่างเรา เถื่อนๆอย่างเรานะฮะ มาตั้งชื่อเมืองกันนะฮะ อาณานิคมโอ หมูโอนะฮะ ไปเลยฮะ เล่นแบบง่ายๆก่อนนะฮะ ไปครับ ซึ่งตัวเกมก็จะ เหมือนกับให้เราออกล่าอาณานิคมสมัยนู้นน่ะ ฮอลแลนด์อังกฤษอะไรเงี้ยฮะ มาแล้วครับ
I'm the observer, my friend. When there is more than meets the eye.
โอเค ฮะ ขอสำรวจเกาะก่อน โอ้ ใช้ได้นะฮะ มีน้ำตกด้วย นะฮะ โอ้ มีภูเขาด้วย โอ้ เสียงลมด้วยฮะ ก็โอเคนะฮะ เราก็ ห้างใจกลางเมืองตรงนี้นะครับ มาแนะนำก่อนก็
Every settlement needs a market. The people want a place for supplies.
มีฝรั่งนะครับ มี ข้าวสาลี
Provide it.
มีฮอปซัมเบียนะครับ หนังสัตว์ นะครับ แล้วก็มีดิน4 เหล็ก3 ถ่านหิน1นะครับ แล้วก็ copper 1 ปูน1 และก็น้ำมัน4ครับผม อย่างแรกครับ เราต้องสร้างตลาดก่อนนะฮะ เพื่อเป็น จุดรวมใจของประชาชนนะฮะ วางไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ผมว่าก็ถือว่าเกาะค่อนข้างจะเล็กนะ ทำความคิดผมนะฮะ มันเล็กเลยแหละ โอเคฮะ ตรงนี้นะครับ วางไป โอเค ขึ้นบนไปนะฮะ ขอสร้างแปลนเมืองก่อนนะ ผมว่าแปลนเมืองนี้เป็นอะไรที่สำคัญนะฮะ ที่ค่อนข้างแคบนะ ผมฮะนิดนึงก็เต็มแล้วอะ นี่ฮะ ท่าเรือ โอเค เชื่อมไปแล้วนะครับ นี่ขอสร้างบ้านก่อน นี่ครับ 4 หลังครับผม
You reach a new milestone.
โอเค แล้วก็สร้าง โรงตัดไม้หน่อย โอเค ตรงนี้นะฮะ
Eldest, you outdo yourself.
ไม้เราจะพอไหมครับ
Everything you've built so far consumed wood. We'll be needing more of it to continue.
ตรงนี้1โรงครับ นี่1โรงครับ เอา3โรงก่อน อย่าลืมสร้างถนนให้ด้วยนะฮะ เพราะต้องขนไม้ ลบตรงนี้หน่อยฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ warehouse นะฮะ ถ้าไม่มี warehouse ไม้มันจะไม่มีแบบว่าจุดรับส่งสินค้านะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะส่งของได้อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโรงเลื่อยนะฮะ หน่อยหนึ่งครับ
Rare for promises to be kept.
2 โรงครับผม
Thank you.
โอเค ก็เอาโยนโขงไป
New orders?
หายหมด โอเคครับ แล้วก็ออกสำรวจครับผม ไปเลย นะครับ ตอนนี้ไม้เรามี 54 นะครับ เหล็ก 10 ดูจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เมืองนะฮะ
Our settlement is rather small.
ต้องการคนงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องการคนงานนะฮะ ก็คือเสมอตัวอยู่ 0-0 นะฮะ เราไม่ได้สร้างอะไรเพิ่ม
Game save.
แต่ก็ต้องสร้างเพิ่มอยู่ดีนะฮะ เราทำผังไว้ก่อนนะครับ ตรงกลางนี้ผมจะเว้นที่ไว้นะ เว้นที่ไว้ 4 บล็อก ขอบูปินมาก่อน นี่ฮะ ผมขอเว้นที่ตรงนี้ไว้ 4 บล็อก เพราะเราต้องเผื่อไว้สร้างดับเพลิง อันอะไรพวกนี้ฮะ
Shake your booty out of Angry Annie's waters, or she'll blow a hole in your mizzen.
เจอโจรสลัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ
Ship under attack.
โอ้โหโห ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย
Desmond!
เลี้ยวเลี้ยวครับ เลี้ยวครับ เจอโจรสลัดยิงครับ เราเจอเกาะสลัดใกล้ๆเลย โอ้หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห จะพัง จะพังเอา จะพังเอาครับ แม่งยิงโคตรแม่น โดนทุกดอก โอ้ย เกือบไปนะฮะ แม่ จะแม่นอะไรเบอร์นั้นนะฮะ โอเคนะฮะ ตรงนี้เราก็ ขอเว้นที่ตรงนี้ไว้นะฮะ เพื่อจะไว้ให้แบบว่ารถไฟวิ่งส่งน้ำมันนะฮะ เอาเว้นที่ไว้ก่อน นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้เราก็ มาสร้างบ้านสักหน่อยนะฮะ เพื่อเพิ่มประชากรตามเควสที่เขาขอไว้นะฮะ โอเคครับ เราไม่เอาบูปินฮะ เราเอาเลยนะฮะ นี่ครับผม โซนนี้ โอ้โห ตรงกลางมันสร้างไม่ได้เหรอ อ๋อ ขอคิดก่อนนะ ไม่ได้ฮะ
I always appreciate your help, however overdue.
อือฮึ
The farmers are hungry. You'll have to supply them with the necessary, starting with fish.
เดี๋ยวฮะ ขอรื้อก่อน ผังผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม แก้ไขนิดหนึ่ง โอเค จับหมุนก่อนนะ ก็ประมาณนี้ นี่ ใส่ใหม่ไป แก้ตรงนี้หน่อย โอเค ตรงนี้ด้วย โอเค เสียเวลานิดนึงไม่เป็นไรฮะ ตอนต้น โอเค อันนี้ต้องลบทิ้งไปนะครับ เส้นนี้ โอเคครับ แล้วก็เชื่อมมานี่เลย โอเค บ้านตรงนี้ เราจะเว้นไว้นะฮะ 4 บล็อก
Game saved.
แล้วก็ ตรงนี้ตัดใหม่ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเค ลากถนนใหม่ นี่ โอเค เอาลงครับ นี่ครับ มันก็จะพอดี ใช่เลยครับ ขอสร้างบ้านคืนก่อนนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้เราต้องลบใหม่ ตรงนี้ลบใหม่ โอเค แล้วก็ลบตรงนี้ด้วย โอเคครับ น่าจะเข้าที่แล้วนะ สี่หลัง สี่หลัง ทำถนนครับ ตัดมา ยืดไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็ตัดไป ก็ ลงมาข้างล่าง ช้านิดไม่เป็นไรนะฮะ โอเค กลับมาปกติฮะ เป็นแผนเดิม ขอดูเรือหน่อย ยังวิ่งอยู่นะ ชิบหาย เจอหัวกะโหลกเข้าไป โอเคครับ สร้าง สะพานปลาหน่อย เอาสองก่อนนะครับ
I'm not going to say I didn't think it possible.
โอเค เควสผ่านไปนะครับ สร้างสะพานปลาแล้ว2เป็นไงบ้างนะฮะ มีแจ้งเตือนเรือโดนยิงนะฮะ แล้วก็ มี ลืมดูเกาะนะฮะ เกาะนี้มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็เหมือนเกาะเราเลย นี่ เหมือนเลย แต่เราไม่มีพริกแดงแค่นั้น ส่วนเกาะนี้นะครับ เกาะนี้ไม่มีพริกแดงนะครับ เกาะนี้นะครับ เกาะนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับ นะฮะ มีกวางด้วย เฮ้ย กวาง เฮ้ย กระทิงก็มี โอเคครับก็
You reached a new milestone.
โอเค มันแจ้งให้ พอเราประชากรเพิ่มนะครับ เราก็สร้างปลาได้แล้ว ปลา แล้วก็มีเหล้านะครับ แล้วก็มีเสื้อ ใช่ คนเรามันต้องมี ปาร์ตี้กันบ้างนะ ใช่ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ เราจะทำ เหล้าโซนนี้แล้วกันเนาะ นี่เป็นโซนเสื้ออะไรกันเนาะ
When I look into your people's faces, I see trouble. Make sure their misery doesn't become a problem.
โอ้ มันโจรสลัดนะเฟ้ย มี quest มานะฮะ Happy Time อ๋อ
Same say.
ต้องสร้างผับ ด้วย ใช่ครับ แมะเข้าไปครับ แล้วก็ ดับเพลิงด้วยนะ
You honor this immortal.
แง่ คืออะไรอ่ะ What are you มันเกินยังอ่ะ อ๋อ เหมือนคล้ายๆของตกแต่งแล้วมั้ง ขอไปดูใกล้ๆดิ ป้ายเหรอ อ๋อ นี่น้ำพุ อ๋อ
I know.
ตกแต่งมาสักหน่อยฮะ โอเคถึงแล้วนะฮะ ไม่มีอาวุธเลย แล้วก็ไปตรงนี้ต่อครับ
Coordinates plotted.
ตอนนี้นะครับ ข้างบนนี้นะ น่าจะฟาร์มเหล้าได้อยู่นะมั้ง ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยว ติดอะไรอ่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ฟาร์มเหล้าครับ เรามันขี้เมา ก็ต้องมี ฟาร์มอะนะ เอาแบบใช้ที่ให้คุ้มเลย ทุกอนูเนื้อ หมด มันต้องการ warehouse นะฮะ เดี๋ยวแต่ใจเย็น ก่อน เอา ผมขอสัก3โรงนะ กบตรงนี้ก่อนนะ ใช่ อ๋อ ไม่ถึง หมดแค่นี้ แล้วก็อีกโรงหนึ่งนะครับ จัดให้มันสวยๆหน่อยฮะ เราต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะฮะ หมดแล้วครับ โอเค นี้ผมก็ขอสร้าง warehouse ตรงนี้ แห่งหนึ่งเข้าไปครับ แปะเข้าไป ขาดไม่ได้ครับ ต้องมีโรงกลั่นนะ แถวละ2แล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขยับไปใกล้ๆหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ มันก็ต้องผลิตมาครับ รับมันฝรั่งมา และกลั่นเป็นเหล้า
There aren't enough of us.
นะครับ แต่ เมื่อเราสร้างงานเยอะ มันก็ จำเป็นต้องมีคนงานนะครับ
Bing say.
ผมขอสำรวจตรงนี้ก่อน วิ่งแบบคนป่ากันไปเลยนะฮะ นี่ฮะ เราก็ต้องดูตลาดนะฮะ ว่าขาดเหล้าขาดเสื้อนะครับ โอเคครับ เพิ่มบ้านไปอีกนะฮะ เอาไปครับ อีก 16 หลังไปเลย เฮ้ย ใช่ 4 4 16 นะครับ 16 หลังครับผม อยู่กันให้หนาแน่นกันไปเลยนะฮะ โอเคครับ ทำถนนรอเลย จริงๆผังเรานี่เป็นเมืองที่เล็กนะ ไม่ได้เป็นเกาะใหญ่อะไรเลย โอเค ลากมานี่เลย ก็ขอดับเพลิงหน่อยแล้วกันนะฮะ ขออยู่ตรงกลางๆ จะได้แบบให้คุ้มค่านะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ลงกันนะ อย่างเงี้ยฮะ มันฝรั่ง ก็ยังไม่พอกับลงกันนะ ปลาก็โอเคนะครับ ไม้โอเคอยู่ แต่ผมว่าผมขอเพิ่มลงตัดไม้ไปอีกหน่อยดีกว่า เร่งรอบเขาหน่อย โอเคครับ ทีนี้มา ทำในส่วนของเสื้อบ้าง นะฮะ ก็ต้องมี โรงเลี้ยงแกะก่อนนะฮะ เราจะเป็นชาวเลี้ยงแกะกันแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็ยกมา ไม่ใช่ครับ มันต้องยกมาทั้งหมดสิ นี่ฮะ 1โรงครับผม วางไปฮะ ต้องประมาณ ขอ3โรงเหมือนกันนะ โอเคฮะ 3โรงก่อน
The land can only be farmed if there are enough fields. We must plant them.
นะครับ สำหรับ EP นี้ครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ
Nouveaux arrivees like wires on Wibbly, eh?